ยินดีต้อนรับบ้านโคกไม้งาม อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ชุมชนเล็กๆ ที่ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ที่นี่คือแหล่งปลูกถั่วลิสงที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของขอนแก่น ถั่วลิสงเงินล้าน ความภาคภูมิใจของคนโคกไม้งาม จากการรวมกลุ่มของคนในชุมชน ทำให้ถั่วลิสงไม่ใช่แค่พืชเศรษฐกิจ แต่กลายเป็นพลังสร้างรายได้ สร้างรอยยิ้ม และสร้างความเข้มแข็งให้หมู่บ้าน บ้านโคกไม้งามยังคงรักษา ฮีตสิบสอง ครองสิบสี่ ขนบธรรมเนียมประเพณีทางศาสนาที่สืบทอดกันมาช้านาน ไม่ว่าจะเป็นบุญข้าวจี่ บุญผะเหวด หรือบุญเข้าพรรษา ทุกงานล้วนอบอวลด้วยรอยยิ้มของชาวบ้าน อีกหนึ่งวัฒนธรรมสำคัญคือ ประเพณีเลี้ยงบ้านปีละสองครั้ง เพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองชุมชนให้อยู่เย็นเป็นสุข วิถีเรียบง่ายที่สะท้อนความศรัทธาและความสามัคคีของคนที่นี่ เที่ยวให้สนุกต้องไม่พลาดชิมของอร่อยจากชุมชนครับ เริ่มจากลาบปลาดุก มัจฉามีลาบ เมนูเด็ดประจำหมู่บ้าน เป็นอาหารพื้นถิ่นทำจากเนื้อปลาดุก และส่วนประกอบวัตถุดิบที่เป็นสมุนไพร ข่า ตะไคร้ ต้นหอม ผักชี มะเขือเปราะ แล้วปรุงรสด้วยพริกป่น มะนาว น้ำตาล น้ำปลา กลมกล่อมด้วยข้าวคั่วบดหยาบ ตัดรสชาติเพิ่มเสน่ห์อีกอย่างด้วยมะม่วงซอย ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยจนลืมอิ่ม ต่อด้วยน้ำพริกปลาดุกและน้ำพริกถั่วลิสง หอมกลิ่นถั่วคั่วที่ได้รสกลมกล่อม มันเค็มหวานลงตัว และนี่เลยของขึ้นชื่อที่ต้องลอง ถั่วคั่วทราย ผลิตภัณฑ์ OTOP Nawatwithi ที่คั่วด้วยทรายสะอาดใหม่ทุกครั้ง ถั่วลิสงเม็ดโตนำมาผ่านกระบวนการคั่วด้วยทรายบนเตาถ่าน จนเป็นถั่วคั่วทราย ที่อร่อยเต็มคำทุกเม็ด กรอบ หอม มัน จนใครได้ชิมต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปแน่นอน อิ่มอร่อยแล้ว ไปต่อกันที่โซนของฝากสุดภูมิใจของคนโคกไม้งามกันครับ ที่นี่มีผ้าทอมือสีธรรมชาติ ภูมิปัญญาการทอผ้าตั้งแต่เดิม มีการสืบสานจากรุ่นสู่รุ่น ปัจจุบันกลุ่มทอผ้าบ้านโคกไม้งาม ยังคงรักษาการทอผ้าที่เป็นอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของท้องถิ่นแดนอีสานได้มั่นคง สีสันของเส้นด้ายเกิดจากการย้อมจากเปลือกไม้ กิ่งไม้ ใบไม้ที่ร่วงหล่น แต่มีค่ามากมาย เมื่อได้นำมาต้มสกัดให้เกิดสี ที่เรียกว่าสีธรรมชาติ ได้โลดแล่นบนเส้นด้ายทุกเส้น ม้วนคดเกลียวกันในหลอดด้ายอย่างสวยงาม ทุกผืนถูกทอด้วยมือและหัวใจ สวยเรียบง่าย แบบวิถีไทยแท้ นอกจากนี้ยังมีพวงกุญแจจากเส้นใยธรรมชาติ งานแฮนด์เมดสุดคิ้วที่ใช้เส้นใยพืชท้องถิ่น ถักเป็นรูปสัตว์เล็กๆ และดอกไม้ สื่อถึงความสร้างสรรค์ของคนในหมู่บ้านครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากผ้าเหลือจากการตัดชุดนำมาตัดและต่อให้ได้ขนาดที่ต้องการนำมารังสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ด้วยการออกแบบที่น่าใช้ได้แก่ที่ใส่กุญแจแมวเหมียว เพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ และนี่คือไฮไลท์ที่ห้ามพลาด ตลาดแลงบ้านโคกไม้งาม ตลาดเย็นที่เต็มไปด้วยของกินพื้นบ้าน ของฝาก และเสียงหัวเราะของผู้คน เดินเพลินชิมสนุกกับบรรยากาศอบอุ่นเหมือนมาเยี่ยมญาติ ต่อด้วยกุดย่าสวย แหล่งน้ำธรรมชาติกลางหมู่บ้าน ที่กลายเป็นจุดเช็คอินยอดนิยมของนักท่องเที่ยว บรรยากาศร่มรื่น มีต้นไม้ใหญ่รายล้อม เหมาะแก่การพักผ่อน ถ่ายรูป และนั่งชมวิวเพลินๆยามบ่าย ก่อนกลับอย่าลืมแวะชมพระอาทิตย์ตกที่อ่างเก็บน้ำบึงซองแมว สถานที่พักสุดโรแมนติกของชาวโคกไม้งาม ที่แสงทองยามเย็นจะสะท้อนผืนน้ำระยิบระยับ สวยจับใจจนอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ บ้านโคกไม้งาม ชุมชนเล็กๆ ที่ใหญ่ด้วยหัวใจ แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม วิถีเกษตร และภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่จะทำให้คุณได้พัก ได้ยิ้ม และได้แรงบันดาลใจกลับไปเต็มกระเป๋า
บ้านโคกไม้งามยินดีต้อนรับ